MarketingOops Podcast Present China Market Insight ถนนทุกสายกำลังมุ่งสู่ประเทศจีน และคนจีนก็มุ่งหน้ามาบ้านเรา เราจึงอยากพาคุณเข้าถึงวัฒนธรรม พฤติกรรม และตัวตนของคนจีน ในดินแดนมังกรอย่างลึกซึ้ง รวมถึงความสำเร็จของ Tech Company และ Made in China ในยุคที่ทั่วโลกให้การยอมรับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ China Market Insight ครับ กับผมตั้มอิทธิชัยอัธกวิสุนทร Co-founder ของ Level Up China ครับ เราเป็นเอเจนซี่การตลาดจีนที่ช่วยแบรนด์ไทยขายดีสู่ตลาดจีนครับ วันนี้หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันคือ ห้า เทรนด์ตลาดจีนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่นักธุรกิจไทยต้องรู้ แน่นอนครับว่าปีนี้แล้วก็ปีที่ผ่านมานะครับโควิดเนี่ยระบาดอยู่นะครับแล้วก็เราไม่สามารถบินข้ามไปข้ามมาได้เศรษฐกิจก็ยังไม่กลับฟื้นตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามีบริษัทหนึ่งครับ McKinsey นะครับที่เป็นที่ปรึกษานะครับเขาได้ทำการ survey ดูว่าเอ๊ะหลายๆคนคิดว่าตอนนี้เศรษฐกิจกลับมาถึงประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับในเมืองจีนนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในอเมริกาอยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองแปลว่าในอนาคตแล้วนะครับเมืองจีนเนี่ยน่าจะกลับตัวเร็วกว่าเศรษฐกิจบูมมากกว่าทั้งนั้นเป็นโอกาสทางธุรกิจให้เราได้นะครับเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ ห้า เทรนด์สำคัญที่เราเลือกกันมาฝากในวันนี้นะครับมีอะไรกันบ้าง อันดับต้นครับคือ Digitization หรือการก้าวเข้าสู่โลกดิจิทัลนะครับเราเห็นไหมครับว่าในเมืองไทยเนี่ยเริ่มมีการขายออนไลน์ Delivery ออนไลน์นะครับหรือ Chat and Shop ของห้างสรรพสินค้า ในเมืองจีนครับห้างหลาย ๆ ห้างเนี่ยได้ลองทำ survey ออกมานะครับแล้วเขาก็เห็นว่าแม้แต่คนมาน้อยเอ่อแล้วนะครับคนที่มาเนี่ยยังจับจ่ายใช้สอยน้อยลงถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวทำทำให้เขาจะต้องหันมาขายออนไลน์กันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอีคอมเมิร์ซหรือว่าทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับอีคอมเมิร์ซในเมืองจีนนะครับถือว่าเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของยอดซื้อขายทั้งหมดในเมืองจีนเลยนะครับแล้วก็ภายในนั้นเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์มาจากมือถือ แปลว่าการใช้มือถือจับจ่ายใช้สอยคล้ายๆเราซื้อ Lazada Shopee พวกนี้สำคัญมากเลยในอนาคตนะครับแม้แต่แบรนด์ Luxury นะครับอย่างเช่น Balenciaga Gucci Cartier ตอนนี้เขาก็เริ่มขายออนไลน์กันแล้วนะครับสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่เอาเลยเพราะว่ากลัวเสียแบรนด์ image แล้วก็ขายพวกประสบการณ์ไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้เขาเริ่มหันมาทำกันแล้ว อีกบริษัทหนึ่งครับคือ Nike นะครับได้ทำแอปตัวหนึ่งออกมาชื่อ Nike Training App เป็นการออกกำลังกายในบ้านนะครับทำให้หลายๆคนโหลดตัวนี้แล้วก็เพิ่มยอดขายทางออนไลน์ได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับซึ่งเทรนด์ตรงนี้นะครับผมมองว่าเป็นโอกาสอันดีสำหรับแบรนด์ไทยเลยนะครับเพราะว่า e-commerce ในเมืองจีนเนี่ยจะกลับมา rebound นะครับเร็วกว่าที่ประเทศอื่นๆนะครับแล้วก็จะมีการพัฒนาตัวแล้วก็เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ ดังนั้นเราสามารถเอาของไทยครับไปขายที่เมืองจีนได้ ไม่ว่าจะเป็นทาง Taobao Tmall หรือว่า เจ ดี ดอท คอม อะไรต่างๆนะครับแล้วก็คนจีนครับส่วนใหญ่ก็ยังชอบผลิตภัณฑ์อย่างเช่นรังนกแม่และเด็กหมอนยางพาราของไทยนะครับหรือว่าแบรนด์ไทยที่ทำได้ดีเนี่ยก็คือ Mistine นะครับลองไปเป็นกรณีศึกษาได้นะครับเพราะว่าผมชื่นชอบมากเลยทำให้ยอดขายในเมืองจีนเนี่ยมากกว่า สี่พัน ล้านได้นะครับแล้วมาดูเทรนด์ที่ สอง กันเลยดีกว่าครับ คือกระแสชาตินิยมนะครับหรือว่ากัวชาวฉันผินนั่นเองนะครับเราเริ่มเห็นนะครับว่า ยู เอส China Trade War หรือการทะเลาะกันระหว่างอเมริกากับจีนเนี่ยทำให้การซื้อของ import export เนี่ยยากขึ้น แล้วก็ทำให้ supply chain ของเขาแปลว่าฐานการผลิตเนี่ยโดน disrupt ไปทำให้หยุดบ้างหรือว่า ฐานการฐานผลิตไม่พอบ้างทำให้รัฐบาลจีนครับลงทุนนะครับเพื่อขยายฐานการผลิตให้มากขึ้นให้พอเพียงสำหรับการ consumption หรือการใช้นะครับในเมืองจีนนั่นเองนะครับแต่ว่าอีกกระแสหนึ่งครับที่คล้ายๆกันก็คือคำว่ากัวเฉาฉานผินเนี่ยคือดีไซเนอร์จีนครับเอาลวดลายจีนอย่างเช่นตัวหงส์หรือตัวมังกรอะไรพวกนี้ไปใส่ใน Product นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว packaging ด้านนอก หรือว่าตัว Product เอง หรือว่าตัวเสื้อผ้านะครับทำให้ Millennial นะครับหรือว่าคนที่เป็นทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เนี่ยชอบหรือรักชาติมากขึ้นนะครับตอนนี้มีกระแสว่าเขาชอบซื้อของจีนหรือที่ผลิตในจีนที่เป็นแบรนด์จีนกันมากขึ้นนะครับสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะดูถูกของของของเขาเองนะแต่ตอนนี้เริ่มมีการรักชาติมากขึ้นแล้วก็ซื้อของพวกนี้มากขึ้นถามว่าตรงนี้เป็นโอกาสสำหรับเราอย่างไรบ้างนะครับแน่นอนครับจีนกำลังโตกำลังการซื้อขายมากขึ้นมีการ inject หรือว่าให้เงินมากขึ้นในการฐานการผลิตแปลว่าของผลิตของเขาจะถูกลงครับแล้วก็มีตัวเลือกเยอะขึ้นเราอาจจะลองดูก็ได้นะครับว่าตรงนี้เนี่ยเป็นโอกาสสำหรับเราในการซื้อมานะครับแบรนด์จีนเนี่ยมาขายในเมืองไทยหรือเปล่าผมเริ่มเห็นนะครับว่าแบรนด์จีนหลายๆแบรนด์เนี่ยเริ่มจะมาตีตลาดไทยแล้วนะครับเขาเลยอยากจะได้ตัวแทนไม่ว่าจะขายใน Shopee Lazada หรือออฟไลน์ก็ตามนะครับเราลองดูก็ได้ครับว่าพวกนี้เขายอมให้เราเป็นตัวแทนในเมืองไทยหรือไม่นะครับเทรนด์ที่สามครับคือการ Creative Collaboration หรือการร่วมมือกันอย่างสร้างสรรค์นะครับในเมืองไทยเราเริ่มเห็นว่า เค เอฟ ซี เนี่ยไป X กับทาง Ray ใช่ไหมครับมันมี Ray รถ เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี รถ Ray นะครับในเมืองจีนครับ เค เอฟ ซี ร่วมมือกับบริษัทหนึ่งที่ชื่อว่า Liu Shen นะครับ Liu Shen เนี่ยเขาเป็นบริษัทที่ทำ repeller หรือว่ายาฉีดกันกันยุงกันแมลงอะไรพวกนี้เขาได้ X ออกมาทำน้ำดื่มตัวหนึ่งนะครับเป็นกาแฟที่รสชาติหรือว่ากลิ่นนะครับเหมือนกับตัวสเปรย์ฉีดนะครับแต่ว่าแน่นอนครับมีการแชร์ทางโซเชียลมีเดียแน่นอนนะครับอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจครับคือมีบริษัทหนึ่งที่ชื่อว่าตงเอ๋อเอ๋อเจ้านะครับเขาทำพวกเจลาตินเป็นบริษัทผลิตอาหารนะครับเขาได้ X กับทางบริษัทร้านกาแฟที่ชื่อว่า Pacific Coffee นะครับออกมาเป็นพวกกาแฟรสชาติใหม่ๆนะครับอันนั้นก็ดูน่าสนใจดีเพราะว่าอยู่อยู่ใน field เดียวกันนะครับอีกคู่หนึ่งครับคือ Adidas กับ HeyTea นะครับเขาได้ออกรองเท้ารุ่นพิเศษสำหรับ HeyTea โดยเฉพาะเลยนะครับ HeyTea เนี่ยเป็นร้านชานมไข่มุกที่เมืองจีนที่ดังมากเลยไปห้างไหนก็เจอนะครับ Adidas ก็ทำ limited edition รองเท้าออกมาให้คนที่เป็นแฟนคลับของทั้งสองฝ่ายได้ซื้อกันนะครับ HeyTea จริงๆก็ไป collab กับเจ้าอื่นๆด้วยเช่น Airbnb หรือว่าหวังหงสักคนหนึ่งอย่างเงี้ยครับเพื่อทำเป็น decoration ห้องนะครับเกี่ยวกับ HeyTea ดังนั้นเราจะเริ่มเห็นการ collab อย่างนี้กันมากขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นการแลกเปลี่ยนทรัพยากรทางการตลาดได้ดีนะครับถ้าเราเป็นแบรนด์ไทยที่อยากจะขายจีนเนี่ยเราสามารถไป X กับแบรนด์จีนได้เลยนะครับโดยที่เราต้องเอ่อเกริ่นก่อนว่าเมืองเราเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนในเมืองไทยนะครับเขาเลยถึงอยากจะ collab กับเรา ก็สามารถทำให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าชาวจีนนั้นได้ครับผมเทรนด์ที่สี่นะครับก็คือการเอาจริงของรัฐบาลจีนครับเราเริ่มเห็นกันแล้วนะฮะว่า Ant Financial เนี่ยตอนนั้นจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ก็เข้าไม่ได้เพราะว่าทางรัฐบาลจีนบอกห้ามไว้ก่อนนะครับตอนแรกๆที่บอกเขาเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนี้นี่มันเป็นการ โอนเงินกันเฉยๆ คล้ายๆกับว่าเป็น wallet นะครับเหมือน Line Wallet อะไรก็ตามแต่ แต่ตอนนี้ทำตัวเป็นเหมือนแบงก์เลยทั้งนั้นควรจะต้องมีการกำชับหรือว่ารัดกุมหรือว่าใช้กฎหมายตามธนาคารด้วยเช่นเดียวกัน เขาเลยหยุดการเข้าตลาดหุ้นไว้ก่อนนะครับอีกอันหนึ่งที่เราเห็นครับคือทั้ง Alibaba และ Tencent เนี่ยก็โดนรัฐบาลให้เสียค่าปรับนะครับในการที่ไม่ได้แจ้งเขาหลาย ๆ อย่างที่ไม่ว่าจะเข้าไปซื้อบริษัทหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับแล้วก็กฎหมายที่ออกมาอีกอันนึงก็คือเรื่องของการที่ บริษัทหนึ่งเนี่ยไม่สามารถ กันไม่ให้ผู้ใช้เนี่ยไปใช้อันอื่นได้ สมัยก่อนเนี่ยเราจะเห็นกันเลยครับว่าถ้าใครอยู่ในภายใต้ Alibaba เนี่ยก็ห้ามไปใช้ Tencent หรือว่าขายของใน Alibaba dot com อยู่หรือ Tmall อยู่เนี่ย Exclusive ก็ห้ามไปขายในตัวตัวอื่น เจ ดี ดอท คอม เป็นต้นนะครับ แต่ตอนนี้เขาบอกว่าเอ้ยทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วนะ เพราะว่ามันเป็น anti trust law นะครับ ก็คือไม่อยากให้คนใดคนหนึ่งเป็น monopoly นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งครับที่เราจะเห็นว่ารัฐบาลจีนเริ่มเอาจริงเอาจังแล้วนะครับ จริงๆเป็นคอนเซปต์มานานแล้วแหละ นั่นก็คือการใช้ ดี เซป ครับ ดี เซป คืออะไร คือ Digital Currency Electronic Payment นะครับของรัฐบาลเองนะฮะก็คล้ายๆ Bitcoin ในเมืองไทย แต่ตอนนี้จะ regulate หรือว่าโดนควบคุมโดยรัฐบาลนะครับ รัฐบาลจะได้เห็นทั้งหมด จริงๆแล้วเป็นโอกาสที่ดีนะครับ เพราะว่ารัฐบาลจีนจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ มันไม่ต้องปริ้นเงินมากเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับ ก็สามารถใช้ Digital Currency นี้ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เมืองจีนส่วนใหญ่ก็จะใช้ Alipay WeChat Pay อยู่นะครับ แต่ตัว ดี เซป เนี่ยน่าจะเข้ามามีบทบาทสำคัญเลยพอสมควรนะครับสำหรับด้านโอกาสนะครับเรายังไม่เห็นชัดเจนว่าเป็นโอกาสทางธุรกิจตรงไหนได้บ้างนะครับ แต่ว่าที่แน่นอนนะครับผู้บริโภคได้ประโยชน์แน่นอน แต่ว่าการทำการตลาดนะครับอาจจะยากขึ้น เพราะเราไม่สามารถใช้ข้อมูลส่วนตัวของบุคคลบางคนได้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือว่าคนที่ทำเรื่อง Bitcoin หรือ Cryptocurrency สามารถดูตัว ดี เซป ไว้ได้ว่ามีวิวัฒนาการยังไง เขาพูดกันมาประมาณ ห้า ปีแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เริ่มจะ roll out จริง ๆ แล้วนะครับสำหรับเทรนด์สุดท้ายเป็นเทรนด์ที่เราสัมผัสมาด้วยตัวเองแล้วครับก็คือ Net Idol สายพันธุ์ใหม่นะครับแน่นอนครับสมัยก่อนเนี่ยเราเองเราก็เชื่อดารานะครับในการแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เขาเริ่มมาเชื่อ Net Idol กันมากขึ้น Net Idol พวกนี้ในภาษาจีนเรียกว่า เค โอ แอล นะครับหรือ Key Opinion Leader นั่นเอง Key Opinion Leader หรือ เค โอ แอล นะครับเจ้าใหญ่ๆก็จะมีพวกวีย่านะครับหรือว่าคนที่ชื่อหลี่จาฉีที่เป็นผู้ชายที่ขายลิปสติกได้อันดับต้นๆเลยนะครับแล้วก็เขาก็ทำการ live stream ครับแล้วเชื่อหรือไม่ครับปีที่แล้วเนี่ยยอดขายมีมากถึง สี่พัน ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับผ่านทาง live stream แปลว่า live stream เนี่ยยังสำคัญอยู่แต่เชื่อหรือไม่ครับว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการ live stream พวกนั้นเนี่ยมีการใช้ตัวเลขปลอมเกิดขึ้น หรือว่าใช้เครื่องในการปั่นยอดปั่นอะไรก็ตามแต่ทำให้หลายๆคนครับที่เคยใช้ เค โอ แอล มาเนี่ยอาจจะไม่ return หรือว่าอาจจะไม่คุ้มค่ากับการที่จ้างเขามานะครับเพราะว่าการจ้างหนึ่งครั้งเนี่ยก็ประมาณ ห้าแสน บาทหรือแสนหนึ่งอะไรก็ตามแต่หลังจากนั้นโดน จี พี อีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งนั้นการไลฟ์เนี่ยไม่มีทาง return แน่นอนนะครับจนกระทั่งเราสามารถทำให้คนเก่าเนี่ยมาซื้อซ้ำ สองสาม รอบได้นะครับแต่คราวนี้นะครับถ้าเราเห็นว่า เค โอ แอล เนี่ยมันมีการปลอมเกิดขึ้นเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับเราเริ่มเห็นแล้วนะครับว่ามีคนที่เป็นตัว เค โอ แอล ที่ตัวเล็กลงนะครับมี follower น้อยลงเขาเรียกว่า เค โอ ซี นะครับก็คือคนที่ อาจจะมี follower น้อยแต่ว่าทุก follower นั้นเป็นตัวจริงนะครับทั้งนั้นเราหาคนแบบเนี้ยเราก็จะสามารถให้เขาช่วยไลฟ์อะไรของเราได้นะครับทั้งนั้นใครนะครับที่มีการวางขายของอยู่ที่เมืองจีนเนี่ยก็แนะนำเลยครับว่าให้ใช้ เค โอ ซี หรือว่า เค โอ แอล เนี่ยครับที่เราเชื่อมั่นว่าเขาเป็นตัวจริงๆเนี่ยเพื่อการไลฟ์ขายสินค้าของเราสร้าง awareness หลังจากนั้นก็ให้คนกลับเข้ามาซื้อตามเดิมนะครับเขาได้มีกฎอย่างนึงนะครับง่ายๆก็คือว่าก่อนที่เราจะจ้าง เค โอ แอล เนี่ยเราควรจะดูก่อนว่าคอมเมนต์เนี่ยเขาขึ้นมาเยอะหรือเปล่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแฟนคลับของเขาเนี่ยมันตรงกับกลุ่ม target เราหรือไม่แต่ตอนนี้เราจะต้องดูให้ลึกลงแล้วอย่างเช่นว่าเขาเป็นผู้หญิงอยู่ในเมืองนี้แต่เป็นคนที่ชอบสปาและจับจ่ายใช้สอยในออนไลน์ได้มากกว่าการลงทุนหรือว่าการจ้าง Net Idol ที่เป็น เค โอ ซี เนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายที่น้อยกว่า เค โอ แอล ดังนั้นแล้วเนี่ยเราสามารถ เริ่มต้นจ้างได้โดยที่ไม่ต้องควักเงินออกไปเยอะแล้วก็ไม่ต้องตื่นเต้นมากว่ามันจะขายได้หรือไม่ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ และนั่นแหละครับก็คือ ห้า เทรนด์ตลาดจีนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่นักธุรกิจไทยต้องรู้ครับ วันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อน ถ้าใครมีคำถามอะไรหรืออยากจะให้เราพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้เลยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ